สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสิบบนสูตรพิเศษ กับหน่วยบนสูตรพิเศษให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจออะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย เก้าห้าหก โชคดีครับ ต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตรนี้จะสอนคำนวณไปในตัวนะครับ คำนวณได้ สูตรในสูตรหนึ่งก็สามารถจะคำนวณได้ ทุกสูตรใน ของช่องนี้นั่นเองนะครับ เนาะ ที่มาของสูตรงวดที่แล้วสูตรพิเศษก็หลักสิบเข้าหนึ่ง สูตร หลักหน่วยเข้าหนึ่งสูตรนั่นเองนะครับมาดูกันนะครับ สามารถปรับใช้งานได้เนาะ ที่แล้ว สิบพิเศษเข้าเฉพาะสูตร A นะครับ สี่ตัวหลุดไปตำแหน่งที่มันหลุดแล้วก็ปรับใช้งานได้นะถ้ามันเป็นสูตรประหลักปรับใช้งานให้มันยืนห้าตัวได้แล้วก็ นี่สูตรสี่ตัวหลุด หลักสิบหรือตำแหน่งสุดท้ายทั้งสองสูตรเลยก็ปรับ ห้าหกอย่างนี้เนาะก็แปดเก้าอย่างนี้หกเจ็ดอย่างนี้ปรับตำแหน่งสุดท้ายมาให้มันครบห้านั่นเอง นั่นเองแต่สูตรนี้ห้าตัวอยู่แล้วก็เข้าไม่หลุดนะครับ สูตรนี้ใครจะเลือกสูตรเดียวหรือใครจะเลือก ทั้งสามสูตรก็ได้นะครับ ถ้าใช้สี่สูตรเดิมมันก็จะหลุดไอ้สี่ตัวเดิมมันจะหลุดเราจะใช้เป็นห้าตัวห้าตัวเอง เองนะครับยืนอยู่ที่ห้าตัวเนาะพิเศษนี่นะครับ คือหลักสิบนะครับ สองสามสี่ห้าเจ็ด คือ เอ หนึ่งนะครับหลักสิบ ไปพิเศษหนึ่งนั่นเองสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า พิเศษสอง สิบบนพิเศษสามก็สามสี่ห้าหกเจ็ดเรียกเจ็ดนะครับเป็นห้าตัวนั้น มันก็จะเข้า หก หกหกไม่หลุดเองมันจะเรียกเข้าสิบเองนะครับ ใช้สี่เหมือนเดิมมันก็จะหลุดนั่นเองเราจะใช้ เราใช้ห้านั่นเองก็จะห้าห้าตัวห้าตัวห้าตัวยังไม่หลุดนั่นเองนะครับ หนึ่งสองสามนั่นเองที่มาของหลักสิบเนาะเพราะที่มาของหลักหน่วย เนาะ นี่ก็คือแม่สูตรเนาะ หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามนั่นเองนะครับหน่วยบนหนึ่งหน่วยบนสองหน่วยบนสามสูตรพิเศษนั่นเอง หมดที่แล้ว ก็เฉพาะหน่วยบนหนึ่งห้าตัวนะครับห้านั่นเองออกหกห้านั่นเอง ประมาณห้าเนาะสถิติจริงๆมันเดินยาวกว่านี้นะเกือบสุดหน้ากระดาษแล้วแต่เขียนไว้แค่นี้พอเอาไว้เป็นเอาไว้ ให้ดูว่ามันสถิติมันเดินอย่างไรนะ นี่นะครับในห้าตัวยังหลุดคนที่แล้วเนาะห้าตัวหลุด นั่นเองหลุดเป็นหลัก หลุดนั่นเองแล้วก็ตัวนี้สี่ตัวเมื่อก่อนสี่ตัวหลุดแล้วปรับให้เป็นห้าตัวมันจะได้เข้าห้าตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ นั่นเองนะครับ นั่นเองที่การใช้งานเนาะมาจากนี้เนาะ สี่ห้าหกศูนย์สองคือสูตรนี้สามห้าหกเก้าศูนย์ คือสูตรนี้แต่ขีดหนึ่งก็คือเพิ่มตำแหน่งที่มันหลุดไปหนึ่งตัวเนาะ แค่ขีดใช้งานไปหนึ่งตัวแต่ถ้าเขากลับมาห้าเมื่อมันเดิมก็ใช้ห้าตัวนะครับการมันหลุดตำแหน่งเดิมก็เอามาขีดไว้เฉยๆเอามาเอาไปเทียบชนด้วยนั่นเองครับเอาพิจารณาเทียบชนด้วยนั่นเอง นั่นเองนะครับ นั่นเองแล้วก็ หน่วยสามก็ศูนย์หนึ่งสามแปดเจ็ดนั่นเองห้าตัวยังไม่หลุดเนาะถ้าถ้าใช้สี่จุดศูนย์เดิมมันก็จะหลุดเราต้องใช้เป็นห้านั่นเอง ปรับตำแหน่งที่มันหลุดเพิ่มเข้าไปเป็นห้าตำแหน่งนั่นเอง ปรับโค้ดด้วยนั่นเองนะครับ เอง จะเป็นตัวนี้นั่นเอง จะเป็นห้าตัวยังไม่หลุด หกตัวยังไม่หลุดห้าตัวยังไม่หลุดนั่นเองนะครับ ที่มาตัวเลขแล้วจะสอนคำนวณสัก หนึ่งสูตรก็จะได้หมดเนาะใครสัก ที่บนหนึ่งสักหนึ่งสูตรจะสอนวิธีการคำนวณเนาะ วิธีการคำนวณนะครับการคำนวณเนาะ คำนวณเนาะ ให้เห็นชัดๆคำนวณได้แค่สูตรเดียวก็คำนวณได้ ทุกสูตรนะครับคำนวณแบบเดียวกันนะครับนายกตัวอย่างคำนวณให้เนาะ ในบางคลิปเนาะ สอนคำนวณบางคลิปเท่านั้นนะ ในการคำนวณก็ใช้ของฉากที่เขาประกาศออกเนาะ หน้าหนึ่งหน้าสองเป็นหนึ่งสองหน้าสองหน้าท้ายท้ายสองท้ายสามเป็นสามกับสี่นั่นเองครับเอาที่เขาประกาศนะ ถ้าในเว็บไซต์บางเว็บก็ไม่ตรงแล้วก็ บาง เรียงเบอร์บางกระดาษบางแผ่นเขาก็ลงไม่ตรงนะครับก็จะเรียงจากน้อยไปหามากนั่นเอง เรียงสองสี่เจ็ดก่อนขึ้นก่อนหกนั่นเอง หลักร้อย ที่มันน้อยที่สุดเขาจะเรียง ไปขึ้นหน้าเรียงนะครับ ที่ของฉลากเขาประกาศนั่นบางมันจะมากกว่านั่นเองนะหกศูนย์สองนั่นเองอันนี้สองศูนย์ เขาจะเรียงตามที่เขาประกาศนั่นเองนะครับ ต้องเอาที่เขาประกาศมันถึงจะตรงกันนะครับมามาคำนวณนั่นเองนะครับ เอง ในตามนี้เนาะ เรียงหนึ่งสองสามสี่จะได้ไม่สับสนเป็นหน้าหนึ่งหน้าสองท้ายหนึ่งท้ายสองนั่นเองนะครับ ให้เลขสีเป็นตัวตั้งนะครับมาเองเนาะตัวอย่างถ้าหนึ่งสูตรเนาะสิบบนครั้งหนึ่งแล้วกันหลัก หกหมื่นคือเก้า เก้าพันคูณสามสี่สามสิบสอง สิบบน หก แล้วล่างคูณหก สามหก สามหกสิบแปดเนาะ แล้วล่างคูณหกสามหกสิบแปด ร้อยร้อยสาม แปด สิบสามสี่ ร้อยสี่ เก้าสองสิบแปด สิบสี่ สิบสี่คือแปดเนาะ สี่คือแปดแปดสามยี่สิบสี่นั่นเองนะครับเท่ากับผลบวกโค้ดเนาะ แล้วก็บวกให้มันลงถ้าบวกกันแล้วได้สิบลงท้ายด้วยศูนย์ก็คัดทิ้งเลย ง่ายๆเนาะ สี่บวกหกได้สิบตัดออกให้มันลงท้ายด้วยศูนย์ตัดออกเนาะ สองบวกแปดได้สิบก็ตัดออกอย่างนี้เนาะนี่นะครับ แล้วก็ แปดบวกสี่บวกแปดได้ยี่สิบก็ตัดออกแล้วเองก็แปดบวกสองนั่นเองนะครับก็เป็น ยี่สิบเนี่ยแปดบวกสองเป็นยี่สิบก็ตัดออกแล้วก็ เก้าบวกสี่นั่นเอง เก้าบวกสี่เท่ากับสามสิบสามก็สามนะครับบวกโค้ดคือ บวกโค้ด แล้วก็เท่ากับ ผลอย่างนี้เนาะบวกโค้ดคืออะไรโค้ดมันก็คือศูนย์หนึ่งสองสามห้า ศูนย์หนึ่งสองสามห้าเนาะ สามศูนย์ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่สามบวกสองได้ห้านั่นเองนะครับ สามบวกสามได้หก สามบวกห้าได้แปดก็จะได้ สามสี่ห้าหกแปด นั่นเองนะครับหลักสิบบนพิเศษหนึ่งนั่นเองนะครับทุกสูตรก็คำนวณแบบเดียวกันตรงนี้นะครับ กับผลบวกโค้ดนั่นเองนะครับ อ้าว ทำไมไม่ตรงอีกแล้วนะครับ บวกกันได้สองบวกได้สาม <laughs> นะ สาทวนตั้งเยอะไม่ตรงอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวคลิปคลิปล่างก็จะแก้ไขให้ใหม่คลิปล่างก็ไม่ตรงนะครับ คลิปล่างก็ไม่ตรง แล้วลองใหม่นะครับ คลิปล่างทวนแล้วพิเศษล่างจะมาแก้ไขให้ใหม่นะครับ เอาบนให้ให้เสร็จก่อนเนาะ เอาลองใหม่หนึ่งทีนะครับ ปิดตรงไหนไม่รู้นะนั่นลองอีกหนึ่งครั้ง ใช้เลขสี่เป็นตัวตั้งนะลองหนึ่งครั้งเนาะ เองลองใหม่ลองใหม่ เลขสี่เป็นตัวตั้ง หมื่น คือเก้า พันคูณสาม สี่สามสิบสอง สิบบน คือหก หน่วยล่างคูณหกหน่วยล่างคือสามหกสิบแปด ร้อยสามคือแปด สิบสามคือสาม สิบสามคือสาม ร้อยสี่คือ สิบสามคือสามร้อยสี่คูณสองเก้าสองสิบแปดอันนี้เก้าสองสิบแปดอันนี้นะครับ โมจะปิดตัวนี้มันไม่ตรงกัน นี่ อะไรนะ ลืมสิบสามเนาะสิบสามนั่นเองสามตัวนี้โอ้พี่นี่ สิบสามคือสามเนาะตัวนี้เนาะ สิบสามคือสามร้อยสี่คือเก้าสองสิบแปด สิบสี่คือแปดสามยี่สิบสี่นั่นเองนะครับโอ้ปิดตัวนี้ดีกว่าเขียนผิด ปิดตัวนี้เนาะ สี่ บวกหกได้ศูนย์นะครับแปดบวกสองบวกแปดได้สิบนั่นเองนะครับแล้วก็ เก้าบวกหนึ่งนั่นเองเก้าบวกสิบเอ็ดได้สิบนั่นเองแล้วสองก็ถูกแล้วล่ะคำนวณถูกแล้วนะครับสองนะครับ สองบวกโค้ด ศูนย์หนึ่งสองสามห้าก็จะได้สองบวกศูนย์ได้ สองสองบวกหนึ่งได้สามสองบวกสองได้สี่สองบวกสามได้ห้าสองบวก ห้าได้เจ็ดก็จะได้ สองสามสี่ห้าเจ็ดนั่นเองครับเอาถูกต้องแล้วนะครับผิดผิดหลักสิบสามเนาะ หลักสิบสามคือสามเนาะเราไปขีดเป็นสี่ไม่ได้หลักสิบสามคือสามเนาะ สองสามสี่ห้าเจ็ดถูกต้องถูกต้องนะครับ สองสามสี่ห้าเจ็ดนี่คือวิธีการคำนวณนะครับ ก็มาเขียนไว้ในแผ่นนี้นั่นเองสองสามสี่ห้าเจ็ดเนาะหลักสิบบน สามสูตรก็มาเขียนไว้ในแผ่นนี้แล้วก็หลักหน่วยบน สามสูตร นี้ ก็มาเขียนไว้ในแผ่นนี้นะครับนั่นเองนะครับ ที่การคำนวณก็ บอกเรียบร้อย คำนวณได้แค่สูตรนี้ก็สามารถคำนวณได้ทั้งทุกสูตรนะครับ คำนวณแบบเดียวกันเนาะยกตัวอย่างคำนวณหนึ่งสูตรพอ ไอ้ บางไอ้ ไอ้คลิปละสูตรเนาะ ที่จะเป็นห้าตัวคลิปละสูตรเดี๋ยวจะคำนวณให้ชมหน่อย มันคำนวณไปในตัวนั่นเองนะครับ เมื่อคำนวณเสร็จแล้วมาเทียบชนใช่ไหม หลักสิบ ศูนย์มีกี่ตัวศูนย์ไม่มีนะครับ ไม่น่ามาศูนย์หลักสิบ ยกเว้นหลุดทั้งสามสูตรหนึ่งก็ไม่มีหลักสิบนะครับ สองมีหนึ่งนะครับ สองมีหนึ่งสามมีสอง สี่มีสองสาม ห้ามีหนึ่งสองสาม หกมีหนึ่งนะครับ เจ็ดมีหนึ่งสองสามนะครับ แปดมีหนึ่งนะครับ แปดมีหนึ่งเก้ามีหนึ่งนะครับ เก้ามีหนึ่งเนาะมาเอง ก็ใช้ได้หลักสิบบนสี่ห้าหกเจ็ด สิบบนในสูตร พิเศษเราชน สี่ห้าเจ็ดเฮ้ยไม่ใช่ดิหกหกมีแค่หนึ่งนี่หว่า หกมีแค่หนึ่งไม่ใช่นะ หกมีหนึ่ง เออ ดูที่สี่ครบไหมสี่มีสี่ห้าเจ็ดมีครบไหม สี่ห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดอ๋อสี่ห้าเจ็ดชนสามศูนย์นะครับ นั่นเองนะครับหลักสิบบนเนาะ มาดูหลักหน่วยนะครับ สิบบนสี่ห้าเจ็ด สามสูตร ทางหน่วยบนสามสูตรได้ตัวไหนนะครับมาดูกัน ศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์สามสูตรหนึ่งมีหนึ่งสองสูตร สองมีหนึ่งสูตร สามมีหนึ่งสองสูตร สี่มีหนึ่งสูตร ห้ามีหนึ่งสองสูตร หกมี หนึ่งสองสูตร เจ็ดมีหนึ่งสูตร แปดมี หนึ่งสูตร เก้ามีหนึ่งสูตรนะครับ สิบบนชนสามสูตรก็คือศูนย์ตัวเดียวนะครับ เนาะ ศูนย์ตัวเดียว ถ้าใครไม่ชอบศูนย์ก็ดูตัวนี้ก็ลองได้หนึ่งสามห้าหกนั่นเองนะครับ มันจะวัดไปที่เด่นสุดเลยนะครับ จะมาไม่มาไม่รู้จะวัดไปที่เด่นสุดเลยนะ มามาก็ว่ากันทีหลังวัดไปที่เด่นสุดเลย เอา เทียบชนเพื่อหาตัวเด่นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มันจะวัดไปที่เด่นสุดนะครับถ้าใครไม่ชอบเด่นสุดก็จะชอบก็เอาเด่นรองก็ได้ตามไม่ชอบ เด่นรอง ถ้าหลุดถ้าสิบบนหลุดหนึ่งศูนย์ก็คือสามอะไรเองเอาสามมาจับถ้าถ้าหน่วยบนหลุดหนึ่งศูนย์ก็ตัวนี้เนาะสามสามหนึ่งครับสามสามห้าสามหกนั่นเอง จะวัดไปที่ไม่หลุดเลยนะสมมติว่าเขาไม่หลุดเนาะ สมมติว่าเขาไม่หลุดหลักสิบ สิบแต่เขาไม่หลุดสี่ห้าเจ็ด ชนสามสูตรมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะ สี่ห้าเจ็ด สิบ และหน่วยมาศูนย์อย่างนี้เนาะ ก็จับสามหนึ่งเป็นสามก็จับได้สามชุดนั่นเองนะครับนั่นเองนะครับ นั่นเอง หรือถ้าใครชอบเฉพาะหลักสิบก็เลือกหลักสิบชอบหลักหน่วยก็เลือกหลักหน่วยนะครับนั่นเอง ชอบทั้งสองก็จับคู่กันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ชอบไม่ชอบก็จับคู่เลยนะครับ มาเลย ใครชอบหลักเดียวก็เลือกหลักเดียว ไปใช้งานเนาะ ต้องเลือกทั้งหมดก็ได้แต่ผมจะจับคู่ ไปเลยนั่นเองครับเพราะมันเป็นสูตรมา พิเศษเหมือนกันนั่นเอง จะได้สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะ จะเป็นเนาะเห็นในนี้เลยเนาะ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับ ตัวพิเศษจะได้สามตัวนี้นะ ชอบหลักสิบเลือกสิบชอบหลักหน่วยเลือกหลักหน่วยนะครับ ชอบทั้งสองก็จับคู่กันเลย เทียบชนเด่นศูนย์ในบนสูตร B ก็ลงให้แล้วในคลิปที่สองของบนนะครับ แต้มสิบหน่วยก็ลงให้แล้วในคลิปแรกของบนนั่นเองนะครับลงแล้วเนาะนี่ จะใช้สี่สูตรนี้มาเป็นกรรมการตัดสินนะครับในทุก อี พี จะยึดสี่สูตรนี้เรามา คัดเด่นในทุก อี พี นะครับเราเทียบชนกันดูทีละตัวนะครับ ว่าจะชนกี่สูตรสี่ศูนย์ชน หนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรสี่บวกศูนย์ได้สี่ ชนสี่สูตรก็คือวงเลยนะครับ ห้าศูนย์ชน หนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรห้าบวกศูนย์ได้ห้าอันนี้ก็ชนแค่ สามนะครับ เจ็ดศูนย์ชน หนึ่งสูตรสองสูตรเนาะสองสูตรสามสูตรเจ็ดศูนย์ได้เจ็ด ก็จะได้สามสูตรนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะเด็ดสุดสำหรับ อี พี นี้นะไม่เกี่ยวกับ อี พี อื่นนะครับ เดี๋ยวลอง ชนสามสูตร สีเหลือง เด่นทั้งหมดแต่เด่นคนละแบบนะครับ เด่นทั้งหมดเลย นี่ นี่ขีดผิดแล้วเนาะตัวนี้เด่นสุดสีชมพูคือตัวนี้นะอันนี้เด่นสุดสีชมพูคือตัวนี้ นี่นะครับ เด่นรองจะเป็น สีเหลืองนะครับลองสีเหลืองเนาะ นี่ยังไม่สรุปนะครับ เราจะรวบรวมสูตรหนึ่งครั้งแต่ถ้าใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอาไปนำไปใช้ก่อนได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้สูตรไหนมันจะซ้ำมัคคีกันมาครับก็ลงให้ชมใน ทุกสูตรที่เขียนไว้นั่นเองครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทยเก้าห้าหกครับแต่เข้าในที่ชื่อช่องหรือโปรไฟล์ของช่องก็ได้ ถ้ากดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ